ยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงพี่อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงรอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยใครใครเป็นหัวเตี้ยแต่เอ้ย เอ้ยมันออกตี้เลยใครเป็นหัวเตี้ย
เออใครหัวตี้แต่ได้
เดี๋ยวเพื่อนใครนะ
แต่เลยแต่เลย
มาแล้วข้างหน้าเรา ก๊อฟ
เขาบอกว่าเขาบอกว่า
ก๊อฟเห็นยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
มันมาเกียนขอยืมตอนไหนอะไรไม่รู้
แต่เลยไม่ต้องถามแต่เลย
ใครเป็นหัวเตี้ยตีมาเลยครับ
แต่วัน
ไม่ได้ว่าโด
เมื่อวานนี้สร้างความรำคาญมากครับเมื่อวานนี้บอกขอโทษขอโทษทั้งทั้งวัน
ไม่ได้ว่าโด เข้าใจป่ะ
โอ้ยรอฆ่ามันไล่ฟัน
เนี่ยเนี่ยพี่โต๊ดอยู่เนี่ยยิงมันดิ
เอาไปยืนตรงหินพวกเราหมดแล้วน่ะ
ไล่ฟันไล่ฟันไล่ฟัน
เฮ้ยริมน้ำห้าตัวนะ
ผมบอกแล้วยิงพี่โต๊ดผมบอกแล้วพี่แล้ว
โอ้ยเวร
เฮ้ยมันนิดมันจะนิดมันจะนิด
เอ้า
ไอ้เดี๋ยวไอ้นิว เดี๋ยวพ่อของไว้พี่ก่อนแป๊บนึง
มันไม่แตกเหรอ
มันโปมันโปมันโประวังมันล็อก
แม่งดิดไปแล้วว่ะ
เอ้าแล้วใครฟันผม
มันดิดไปแล้วพี่
เฮ้ยช่วยยิงมาตอบ
แต่เมื่อกี้ใครนะเพื่อนผมอีกคนนึงเดี๋ยวอ่านยิงไอพีแม่งปล่อยนิวดิ
ก๊อฟมันยิงใหญ่เลยก๊อฟเห็นเปล่า
เดี๋ยวบินคู่
แล้วเห็นแล้ว
เราไม่สกัดเพื่อนเราหน่อยเหรอยิงพวกหัวไอ้สัตว์
โอ้พี่พี่ไว้ชีวิตมันทำไมอ่ะพี่
ไม่พี่
ไม่มันมันออกตี้ไงเอ้ยมันมันมันดิดทัน
ไม่ไม่พี่พี่โต๊ดอะมันอยู่ในที่เมื่อกี้
ไอพี่รู้แล้วพี่ก็ใจนี่ก่อนไงพี่จะลองดูว่ามันจะทำอะไร
มันยิงเพื่อนเราเลย
พี่แค่
เออมันอยู่เบื้องเราแล้วก็มันก็ไปว่ายน้ำไปดิดอ่ะ
ยืมแม็กหน่อยได้ไหมแม็กผมหมดแล้ว
ข้างหน้าเรามีโบนะ
ติ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันยึดเร็วจังวะ
พี่พี่โต๊ดมัน
โอ้ยหัวเกือบแตก
มันรู้รหัสเซิร์ฟฟาร์มของพี่พี่นิวด้วยนะ
เดี๋ยวไอไอรอนพี
เขาเปลี่ยนพาแล้วเขาเปลี่ยนพาแล้ว
หัวแตกไปดิน้อง
เมื่อกี้เพื่อนผมเพื่อนผมไอไอเพื่อนผมอีกคนนึงอ่ะ
ไอ ที โอ เอส โอ ไอ ห้า
อยู่ไหนเพื่อนมัน มันอยู่ในทีเอสไปเพื่อนผมเพื่อนผมอ่ะ
อยู่อยู่
เพื่อนใครอ่ะ
แล้วเป๋าพี่ไปไหนอ่ะ
ชื่ออะไร
ไม่คือเข้าใจไหมมันไม่ได้ทำอะไรผิดจะไปยิงมันเพื่อ
แล้วเพื่อนพี่มายิงเราก่อนมายิงเราก่อน
มันไม่ได้ทำอะไรผิดทำไม
ก๊อฟ ก๊อฟมีก๊อฟมีแม่เขียวก๊อฟ
ฮะ
มีแม่เขียวไหม
ใครมีปัญหาอะไรบ้าง
ไม่มีอ่ะมีแต่ดีเอ็กอ่ะ
เมื่อวานนี้ก็ไปหาของ
ไหนใครวะไอ้เรื่องพูดมาอีกทีเด้